จุงกะ
การจุงกะ
สวัสดี 你好
อากาศเย็นดีครับวันนี้
อากาศเย็นครับ เหลือ 23 22 องศา
หดหมดแล้ว
หนาวแล้ว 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 พี่น้องเอ้ย หนาวแล้วครับ หนาวแล้ว อากาศหนาวแล้วครับ เย็นแล้ววันนี้ โอ้ย 23 องศา